สวัสดีแม่ใหญ่สอน ออนซอนแม่ใหญ่ศรี มื้อนี้มาพบกับไตเติ้ลกินแซ่บอีกแล้วเนาะครับ มื้อนี้สิพามาหาเลาะกินหมูกระทะครับ ร้านที่เฮาสิมากินคือร้านนมเต่านะครับ เพิ่นเปิดตอนแลงเด้อ อู้ บรรยากาศภายในร้านนี่เป็นตานั่งขนาดครับ ร่มรื่นดีขนาด คนก็มากินร้านเพิ่นตลอดอยู่เด้ครับ ก็สิมีหลายโซนอยู่ครับ โซนทางในก็มี โซนทางนอกก็มี เพิ่นก็มีพัดลมบริการเด้อครับ เป็นร้านบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าน่านั่งน่านั่งครับ บรรยากาศชิลๆ สำหรับสายชิลเนาะ สไตล์เหมือนคาเฟ่พร้อมครับ ในร้านเพิ่นก็เลี้ยงหมาสองตัว เป็นตาแพง เป็นตาแพงครับ เฮาไปกินเฮาก็สิสั่งชุดใหญ่สองชุดเด้อครับ เพิ่นสิขายเป็นชุดเด้อครับ เพิ่นบ่ได้ขายเป็นบุฟเฟ่ต์ ก็สิมีหมูสามชั้นแหน่ มีปลาหมึก หมึกกรอบ เนื้อ แล้วก็ตับเนาะครับ น้ำจิ้มเพิ่นนี่แซ่บแซ่บเลยครับ น้ำจิ้มเนื้อย่างก็คักครับ อีกน้ำจิ้มหนึ่งเป็นสีน้ำตาลคือจั่งน้ำจิ้มถั่วนี่แหละครับ แต่ว่าแซ่บแซ่บครับ กินกับต้มผัก กินกับเส้นนี่ โอ้ สุดยอดขนาดครับ คำแรกเฮาก็ย่างหมูสามชั้นเกรียมๆ ครับ แล้วมาคุ้ยน้ำจิ้มล้นๆ โอ้ย พากย์ไปก็หิวไป เนี่ย คำต่อมา คักอยู่เด้อครับร้านนี้ อยู่ในอุดรธานีเด้อครับ ผู้ใดอยู่อุดรต้องลองครับ ร้านนี้บ่ควรพลาดเลย นี่อีกคำหนึ่งครับ พอดีเฮาแวะซื้อกิมจิมานำเนาะครับ นี่เฮาก็สิกินกิมจิกับ อู้ คักขนาดครับ ในร้านเพิ่นสิใช้เป็นเตาถ่านนะครับ ฟีลคือจั่งเฮานั่งกินอยู่บ้านนี่ล่ะ จักคำก่อนครับ อีกจักคำก่อน มาเด้อครับ มากินนำกัน นี่คุ้ยน้ำจิ้มอันนี้ล่ะ สุดยอดขนาด แซ่บเด้ เป็นสูตรทางร้านของเพิ่นบ่ ยังว่าแซ่บแซ่บน้ำจิ้มนี่ ใส่กระเทียมลงไปหลายๆ เติมบักพริกใส่ แล้วก็บีบบักนาวนิดหน่อยก็สุดยอดละ นี่ต่อมาปลาหมึกครับ ปลาหมึกเฮาก็คุ้ยน้ำจิ้มล้นๆ บู๊ หิว นี่หมูสามชั้นเกรียมๆ เฮาแวะซื้อชีสนำครับ เห็นชีสมันลดในเซเว่นนะ เหลือ 19 บาท ก็เลยลองซื้อมากินก็สุดยอดคือกันครับ ก็สิเป็นหมูจุ่มชีสก็แซ่บเด้อครับ ลองเบิ่งครับ ตามด้วยกิมจิคือเก่าครับ กิมจิก็สิรสชาติคือจั่งอันส้มผักบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่าส้มผักบ้านเฮาก็แซ่บคือกันเด้ นี่เฮาก็สิมากินนำคุณแพมครับ เพิ่นมักขนาดตั๊วหมูกระทะนี่ เบ้ย ฮ้อนว่าซั่น ขอเป่าแหน่ อู้ แซ่บแซ่บ very good ว่าซั่น ร้านนี้ ร้านประจำของเฮาเลยเด้อครับ ที่บอกไว้ครับ น้ำจิ้มอันนี้เพิ่นแซ่บแซ่บครับ เฮาก็ตักเส้นตักผักมา เฮาก็เอาน้ำจิ้มโรยจั่งซี้ แล้วก็ตักกินเลยครับ เป่าแหน่เด้อ มันสิฮ้อน แซ่บอร่อย very good ตอนแลงนี่ต้องไปหาซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดกินแล้วล่ะครับ เอาตับขึ้นไปปิ้งแล้วก็มาคุ้ยกับน้ำจิ้มก็บ้า สุดยอดครับ ส่วนตัวผมนี่ผมสิมักย่างหมูสามชั้นเนาะครับ ย่างหมูสามชั้นเกรียมๆ กรอบๆ แหน่จักหน่อย เอามาคุ้ยกับน้ำจิ้มนี่ โอ้ สุดยอด แซ่บขนาด ชมทางบ้านได้หยังกินแลงเนาะครับ มื้อนี้ฮ้อนบ่ครับ ได้หมูกระทะจักชุดกินแลงเนี่ย คือสิคักเนาะครับเนาะ คันผู้ใดอยู่อุดรนี่ร้านนี้บ่ควรพลาดเด้อครับ ร้านนมเต่าหมูกระทะครับ ค้นไปใน Google Map เลยเด้อครับ แล้วมันจะนำทางคุณไปเองครับ มื้อนี้ไตเติ้ลก็ขอตัวไปหาซื้อหมูกระทะมากินก่อนครับ เทิงพากย์ไปเทิงหิวไปครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไตเติ้ลกินแซ่บเด้อครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย